สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ผมวันนี้ผมจะมาแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 25 นะครับ เดือน 10 2566 นะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ก็เขาหยุดยา
ผม เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับ ผมไม่มีเวลานะครับ
ได้ยินนะ
ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ได้ยิน เนี่ยเก้าอี้มึงอ่ะโต๊ะมึงอ่ะมึงจะเอาไหมโดนด่ากันเละเทะทั้งบ้านมันจะไล่ออกกันหมดบ้านแล้วเนี่ย
ไม่มีเวลาลงให้นะครับ ก็พอดีมีงานนะครับอยู่ที่ ร้านนะครับ
เขาด่าชายไง
ครับผม วันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางนะครับตามนี้นะครับ
อ๋อมึงจะรู้มึงไหมถามให้หน่อยนะบุญเปี้ยงอ่ะบุญเปี้ยงอ่ะ
ผมได้ที่ 6 นะครับ
เออเขาว่าเข้าไปในบ้านเนี่ยช้างเหี้ยอะไรเต็มไปหมด
เด่น 6 นะครับ รอง 7 นะครับ กันให้กัน 9 นะครับ ครับผม ส่วนชุดวินนะครับ 6 7 5 9 นะครับ
กูว่ากูเริ่มเบื่อแล้ว
4 5 3 4 เด่นนะครับผมจับเด่นกับรองผมจับไว้ให้อย่างละ
พันที่เหี่ยวด้วยมีที่ขายวัวไหมหน่อย
5 หางนะครับ 6 4 6 5 นะครับ
มีไหม สัตว์นรก
ครับผม 6 3 6 2 6 9 นะครับ
สัตว์นรกนั่งแล้วก็ทิ้งแล้วก็กลับ
ส่วนรองนะครับ 7 4 7 5 7 3 7 7 6 7 9 นะครับ
นั่งแล้วก็ทิ้งแล้วก็กลับ เฮ้ยมาเอาไปด้วยเจ๊มาเอาไปด้วยเจ๊เก้าอี้โต๊ะมึงเนี่ยจะเอาไหม
ครับผม ส่วนกันนะครับ 1 6 1 9 นะ
ฮะ
4 4 9 นะครับ 4 9 อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วมึงไปไหนอ่ะมึงอยู่ที่ไหนเอามันไปแค่บัวมึงโทรหามันเนี่ย
5 9 3 6 7 2 1 2 6 6 นะครับ เบิ้ลนะครับ
โทรหามันเลย
ผมไว้ตรงที่กันเลยนะครับ ไม่อยากจะแยกนะครับ 6 6 7 7 1 1 9 9 นะครับ ครับผม ตามนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะครับ แค่แนวทางเท่านั้นนะครับ3 ตัว 6 7
เออ
4 ตัว
มันมีของฝาก
4 ตัวนะครับกัน กัน ตัดเล่น 3 ตัวได้นะครับ 4 ตัวนะครับ ผมจำขอจับไว้แค่นี้นะครับ 5 6 7 2 นะครับ 5 6 1 2 นะครับ
เออ
ครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ